Bye bye bye, leave me by. There's no reason.
สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่ายวันนี้ ผีแดงเครียด วารานเดี้ยงอาจชวดดวลจิ้งจอก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่มีสองกองหลังคนสำคัญ เมื่อพวกเขาจะต้องเดินทางไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกกังวลหลังจากที่ราฟาเอลวารานถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจากได้รับบาดเจ็บจากการแข่งขันฟุตบอลเนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นั่นจะหมายความว่าเขาอาจจะพลาดการเดินทางไปกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการพบกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium ในวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมนี้ ราฟาเอลวารานกองหลังชาวฝรั่งเศสเดินกระเพกในช่วงครึ่งแรกในนัดที่พบกับสเปนที่มิลานหลังจากผ่านไป 43 นาที วารานได้ก้มลงไปจับที่ขาของเขา ฟุตเทจไม่ได้ระบุอย่างแน่ชัดว่าปัญหาที่แท้จริงเกิดจากอะไร และไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการปะทะกับนักเตะคู่แข่ง หากวารานพลาดเกมกับเลสเตอร์ซิตี้จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถใช้งานคู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริง เนื่องจากแฮร์รี่แม็กไกวร์อดีตนักเตะจิ้งจอกก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานกองหลังคนสำคัญของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้รับบาดเจ็บจากการแข่งขันฟุตบอลเนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้ดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้อาจจะพลาดการลงเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้
Why reason why 놓아줄게.
เดนิส ปลาตไม่เข้าใจเหตุใดโรเจอร์เมิน นักเตะวัย 27 ปีรายนี้กำลังอยู่ในช่วงถูกปล่อยให้กับทีมโตริโนยืมตัว โดยที่เขายังไม่ดีพอที่จะอยู่ในทีมเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การนำทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ เดนิส ปลาตมิดฟิลด์ของทีมเลสเตอร์ซิตี้เปิดใจเกี่ยวกับช่วงเวลาของเขากับทีมจากฟิลเบิร์ตเวย์ ปัจจุบันนักเตะวัย 27 ปีรายนี้ถูกยืมตัวไปเล่นให้กับทีมโตริโนทีมจากเกาโชเซเรียอาอิตาลีหลังจากไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์สำหรับฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เขาได้กลับสู่ลีกสูงสุดของฟุตบอลอิตาลี โดยก่อนหน้านี้ได้ย้ายออกจากซัมโดเรียมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในปี 2019 ปัจจุบันปลาตทำหน้าที่รับใช้ทีมชาติเบลเยียม และบอกกับสื่อว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมโรเจอร์ถึงไม่ชอบ เดนิส ปลาตบอกกับราเดดิเยอูเย่ต่อโหวตบอลแกรนด์ .com ไว้ว่าผมมีช่วงเวลาที่ดีที่นั่น เมื่อต้นฤดูกาลที่แล้วผมได้ลงเล่นในการเป็นตัวจริงไปถึง 12 นัด ผมจะคิดว่าตัวเองจะฉวยโอกาสนี้ได้ และผลการแข่งขันก็ออกมาดีหลายคนที่เลสเตอร์ไม่เข้าใจว่าทำไมผมจึงหายไปจากแผนการทำทีมหลังจากนั้น ผมต้องมีบางอย่างที่เบรนแดน ร็อดเจอร์ไม่ชอบ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดนิส ปลาตถูกยืมตัวไปเล่นให้กับโตริโนจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และทีมจากอิตาลีจะมีออปชั่นในการซื้อขายกองหลังรายนี้ในราคา 15 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์หน้า คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเดนิส ปลาตจะมีโอกาสสร้างความประทับใจให้กับโรเจอร์อีกครั้งได้หรือไม่ ก่อนที่เขาจะย้ายออกจากสโมสรไปแบบถาวร นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเดนิส ปลาตที่ได้ออกมาแสดงความรู้สึกหลังจากที่ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับโตริโน โดยที่เจ้าตัวยังไม่เข้าใจว่าทำไมเบรนแดน ร็อดเจอร์ถึงไม่ต้องการให้เขาได้อยู่ค้าแข้งในกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่าย สวัสดีครับ